สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 การลบในคาบที่ 4 นะคะ กับคุณครูนิกกี้ค่ะ กิจกรรมเท่าไหร่กันนะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ สถานการณ์ปัญหานะคะ สถานการณ์ปัญหาที่ 1 นะคะ ครูนิกกี้เลี้ยงหนูแฮมสเตอร์ไว้ 8 ตัว เป็นตัวผู้ 4 ตัว จะมีหนูตัวเมียกี่ตัว จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไงคะ ครูนิกกี้เลี้ยงหนูแฮมสเตอร์ไว้ 8 ตัว เป็นตัวผู้ 4 ตัว จะมีหนูตัวเมียกี่ตัว จะทำยังไงคะ ก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 8 ลบ 4 เท่ากับ 4 ใช่ไหมคะ ก็จะได้ว่าจะมีหนูตัวเมียอยู่ 4 ตัวใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ปัญหาที่ 2 มีดินสอ 10 แท่งใช่ไหมคะนำไปเหลา 3 แท่ง จะเหลือดินสอที่ยังไม่ได้เหลาอยู่กี่แท่งนะคะ จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไงคะ ก็จะได้ว่า 10 ลบ 3 เท่ากับ 7 ใช่ไหมคะ จะเหลือดินสอที่ยังไม่ได้เหลาอยู่ 7 แท่งค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ทีนี้ก็จะเป็นใบกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนทำส่งคุณครูด้วยนะคะ จะมีทั้งหมด 2 ใบนะคะ ในคาบนี้นะคะ วันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ